สวัสดีครับบ่นไปเรื่อยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการขนทรายผ่านทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่าเราอะวิ่งอยู่ประจำเกือบทุกวันเลยนะเราจะต้องวิ่งข้ามสะพานใช่ปะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมแบบมันมีเรือขนทรายมาแบบ แล่นผ่านตลอดเวลาหรือถ้าเกิดว่าใครที่ตื่นเช้าๆแบบเราเนี่ยจะได้เราแบบอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะได้ยินเสียงเรือขนทรายนะครับซึ่งไอเรือขนทรายเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะแบบวิ่งเช้ามืดกับช่วงเย็นหรือจริงๆอาจจะวิ่งทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับโดยเขาเนี่ยจะขนทรายเนี่ยไปไว้ตามแบบท่าทรายต่างๆที่แบบอยู่ตามริมแม่น้ำครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยเราเลยจะมาคุยกันว่าทำไมเขาต้องขนทรายผ่านทางเรือนะครับต้องบอกกันนะครับว่าทรายเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน material หรือวัตถุดิบที่ใช้ในการก่อสร้างตึกอาคารต่างๆหรือแม้กระทั่งถนนนะหลายครั้งเนี่ยเราก็จะต้องบอกเลยนะว่า จะลืมนึกไปนะว่าทรายมันเป็นส่วนผสมของในการแบบทำปูนทำอะไรพวกนี้แหละซึ่งแน่นอนครับว่าทำไมเขาถึงต้องขนทรายผ่านทางแม่น้ำเจ้าพระยานะซึ่งอันนี้คือประเด็นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจแล้วก็เลยจะมาคุยกันวันนี้นะครับคือการที่เขาขนทรายผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยหลักๆแล้วนะครับก็คือด้วยความที่ว่าการขนทรายมาจากท่าทรายที่จากบริเวณต้นทางเนี่ยในภาคกลางของเราเนี่ยมันจะเป็นพวกนครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทองอะไรพวกนี้ครับการขนทรายผ่านทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยข้อดีคือมันขนได้ค่อนข้างจะเยอะมากๆครับโดยมันมีตัวเลขเปรียบเทียบประมาณว่าถ้าเกิดเราใช้เรือขนทราย1ลำเนี่ยจะได้เท่ากับรถบรรทุกประมาณเกือบๆ50คันนะครับแล้วมันถือว่าเป็นตัวเลขที่มันเยอะมากเลยใช่ป่ะฉะนั้นการขนทรายผ่านทางเรือเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในการขนส่งที่ต้องบอกว่าไม่เจอรถติดด้วยแล้วก็มีค่าในการดำเนินการที่ค่อนข้างจะต่ำด้วยนะครับเพราะว่าคือค่าสึกหรอของเรือเนี่ยมันแค่ใช้แบบเรือลำเดียวในการลากกระบะที่เขาบรรทุกทรายมานะครับแต่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยการขนทรายของในกรุงเทพเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบชุกชุมพอสมควรเนาะถ้าเกิดว่าเรามองไปตามไซต์งานต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะขนทรายเนี่ยไปส่งตามท่าเรือแต่ละที่นะครับโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านึกไม่ออกเนี่ย เราก็จะเห็นแบบถ้าเกิดใครที่แบบลองล่องแม่น้ำเจ้าพระยาในหลายที่เนี่ยถ้าเกิดยิ่งแบบทางเหนือก็จะเป็นทางสะพานพระราม7ใช่ปะทางใต้ก็จะเป็นแถวแบบโซนราชบูรณะหรืออะไรเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีท่าทรายนะครับก็จะมีโรงงานผลิตปูนผลิตคอนกรีตอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้เขาจะรับทรายเข้ามาเนาะโดยที่การขนทรายของไอเรือเหล่านี้บางทีเขาไม่ได้ขนแค่ทรายนะแต่ว่าเขาขนพวกแบบวัตถุดิบต่างๆเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยแม้ว่าการขนทรายผ่านทางเรือเนี่ยจะขนได้เยอะนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดต่างๆนะอย่างเช่นเหมือนกับว่าถ้าเกิดระดับแม่น้ำมันไม่ค่อยที่จะสูงมากเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็จะทำให้การเข้าเทียบท่าของเรือเนี่ยมันยากขึ้นพอสมควรนะแล้วก็ โดยหลักแล้วเนี่ยการขนทรายแล้วก็ทรายที่ใช้มาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะถูกขุดมาจากแบบตามริมแม่น้ำเนี่ยมันก็ทำให้ระบบนิเวศของแม่น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะ เสียหายไปได้ประมาณนั้นแหละครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้มันเป็นประเด็นที่แบบเราแค่สงสัยนะเราก็เลยมาคุยกันให้ฟังนะครับว่าทำไมเราต้องขนทรายผ่านทางเรือนะครับโดยหลักแล้วก็คือก็เป็นแค่เหตุผลของการที่มันขนได้ปริมาณมากนะครับแล้วก็มันจัดการต้นทุนได้ค่อนข้างจะโอเคพอสมควรเลยนะ ลองนึกภาพดูนะละกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าไอเรือขนทราย1ลำเนี่ยเท่ากับรถแบบรถ10ล้ออ่ะที่ขนทรายอย่างเงี้ย50คัน เราลองนึกภาพดูว่าไอ้50คันเนี้ย ต่อหนึ่งเที่ยววิ่งเข้ามาในกรุงเทพ50คันอย่างเงี้ยแต่ว่าทรายที่ขนดันไม่ได้มีแค่แบบครั้ง2ครั้งเนี่ยมันขนกันทั้งวันเนี่ยก็เท่ากับว่าเราอาจจะมีรถที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแบบหลายพันคันเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าพอถ้าเกิดเราขนทรายผ่านทางเรือเนี่ยผมมันข้อดีเนี่ยมันขนง่ายรถมันไม่ติดด้วยอ่ะก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าครับวันนี้ก็มาชวนคุยให้ฟังแค่นี้เฉยๆเนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ